เอาเฮเฮ
กราบทักทายหญิงชายผู้ฟังขอกราบทักทายหญิงชายผู้ฟังวันนี้มาฟังกันสักครั้ง
เฮ เอาเฮเฮ
ชาวเพาะกล้าและหอการค้ามาดูชาวเพาะกล้าและหอการค้าโชว์ลีลากันสักครั้ง
เฮ เอาเฮเฮ
เราจะเสนอเป็นเพลงเกี่ยวข้าวทำนองเก่าภูเขาสรรสร้าง
เฮ เอาเฮเฮ
เห็นคนเก่าเขาร้องกันเพราะมันแสนสนอน่าฟัง
เฮ เอาเฮเฮ
ไม่เคยเล่นจำเป็นต้องเล่นนะไม่เคยเล่นจำเป็นต้องเล่นยึดเอาไว้เป็นแนวทาง
เฮ เอาเฮเฮ
ถ้าผิดไป อภัยสักครั้งถ้าผิดไป อภัยสักครั้งนะท่านผู้ฟังเพลงเอ่ย
โฮเอ้ยเพลงเอ้ยถ้าผิดไป อภัยสักครั้งถ้าผิดไป อภัยสักครั้งนะท่านผู้ฟังเพลงเอ่ยโฮเอ้ยเพลงเอ่ย
สักครั้ง
สักครั้งนะท่านผู้ฟังเพลงเอ่ย
เออเออเออชะเออเงอชะเออเงย
เฮ เอาเฮเฮ
อถ้อยคำร่ำไขนะเครือข่ายเข้มแข็ง
เฮ เอาเฮเฮ
เพื่อสังคมสุขภาวะนะเพื่อสังคมสุขภาวะไม่ลดละมาร่วมแรง
เฮ เอาเฮเฮ
งานเสริมพลังภาคประชาสังคมงานเสริมพลังภาคประชาสังคมล้วนชื่นชมในยิ้มแฉ่ง
เฮ เอาเฮเฮ
ฟังเพลงพื้นบ้านร่วมสมัยฟังเพลงพื้นบ้านร่วมสมัยเพื่อพี่น้องไทยหัวใจแกร่ง
เฮ เอาเฮเฮ
ปัญหาสังคมถาโถมรุนแรงปัญหาสังคมถาโถมรุนแรงเลือกเป็นมาแสดงแฝงแง่คิดเอ่ย
โฮ เอ้ยคิดเอ้ย
ปัญหาสังคมถาโถมรุนแรงปัญหาสังคมถาโถมรุนแรง
เลือกเป็นมาแสดงแฝงแง่คิดเอ่ยโฮเอ้ยคิดเอ่ย ปัญหาสังคมถาโถมรุนแรงเป็นมาแสดงแฝงแง่คิดเอ่ย
เออเงอเออเงอเออเงอเงอลาชะเออเงอเงย
เฮ เอาเฮเฮ
สวัสดีท่านผู้ดูสวัสดีท่านผู้ดูวันนี้หนูรับบทละคุณนาย
เฮ เอาเฮ เฮ
ก็ลงจากตึกก็เข้าตรอกลงจากตึกก็เข้าตรอกมีบ้านซุกซอกอยู่ที่โคนไทร
เฮ
เห็นหน้าหนูชัดไหมเนี่ยนี่เดี๋ยวช่วยเห็นหน้าฉันชัดไหมไฟลงหน้าฉันไหมเนี่ย
เอาเฮ เฮ
มืดเหรอ ว่าขันคลองแล้วก็แคบแคบ ขันคลองแล้วก็แคบแคบฉันนี่แทบเราจะเดินไม่ได้
เฮ เอาเฮ เฮ
ยายมาตามี ยายมาตามีค่าเช่าเดือนนี้ฉันต้องเก็บให้ได้
เฮ เอาเฮ เฮ
ฉันนะคุณนายดูได้ฉันนะคุณนายดูได้โผล่หัวมาจ่ายเงินเอ่ย
โอ้เอ้ยเงินเอ้ยฉันนะคุณนายดูได้
ได้มา
คุณนายดูได้โผล่หัวมาจ่ายเงินเอ้ยโอ้
ช้าอีกแล้วนะช้าทำหรอก ได้มา
ยเงินเอ้ยดูได้
คุณนายเหรอ
ดูได้โผล่หัวมาจ่ายเงินเอ้ย
ยายมา
จ้าคุณนายสักครู่นะจ๊ะ
ช้าอีกแล้ว
เอิงเออเอิงเออชะเอิงเออชะเอิงเอิงเอย
เฮ เอาเฮ เฮ
คุณนายดูได้รอเดี๋ยวฉันอยู่คนเดียวเชิญเข้ามาได้
เฮ เอาเฮ เฮ
เจ้ามืดหนีไปมันไฟต่ำตามีไปตามที่ตรอกใต้
เฮ เอาเฮ เฮ
ไอ้มืดน่ะมันหนีไปมันติดยาแล้วมันก็หนีฉันไป
เรื่องไงก็ช่างมันสิก็ช่างกันสิ จะตามทำไมล่ะให้เสียเวลาจะตามทำไมให้เสียเวลาหาเงินมาละให้ฉันใช้ เอ เอาเฮ ไอเรื่องติดยงติดยาไอเรื่องติดยงติดยาไม่ใช่ปัญหาไม่ใช่เรื่องใหญ่
เฮ เอาเฮ เฮ
ไม่ใช่ลูกตนฉันไม่สนใจอะไม่ใช่ลูกตนนะฉันไม่สนใจเรื่องเงินเรื่องใหญ่รู้ไว้เอ่ย
โอ้ เอ้ยไว้เอ้ยไม่ใช่ลูกตนไม่สนใจ
แน่
ไม่ใช่ลูกตนไม่สนใจเรื่องเงินเรื่องใหญ่รู้ไว้เอ้ยโอ้ยไว้เอ้ยไม่สนใจ
ฉันไม่ได้มาสนใจแกหรอกนะ
ไม่สนใจเรื่องเงินเรื่องใหญ่รู้ไว้เอ้
โอ้ย ฉันมาเก็บค่าเช่าฉันเนี่ยมาฉันไม่ได้มาฟังชีวิตดราม่าของแก
ย
ขอโทษจ้าเรื่องค่าเช่าเดี๋ยวฉันหาให้นะจ๊ะ
เดี๋ยวหาอีกแล้วเดี๋ยวหาอีกแล้วนะทำไมจะได้อ่ะ
เดี๋ยวฉันโทรหาตามี
โอ้
ให้ตามีมาจ้า
ย ช้าทุกงวดไม่มีเงินจ่ายค่าเช่าแต่มีเงินจ่ายค่าโทรศัพท์โอ้โห
เดี๋ยวยายหาโทรศัพท์ก่อนนะจ๊ะ
อ่ะ หาไปอ่ะ แล้วจะเจอไหมวันนี้น่ะ เน่ยายมาเดี๋ยวแกหาไปให้เจอนะถ้าเจอแล้วให้ผัวแกเอาให้ฉันที่ตลาดเดี๋ยวฉันไปตลาดไปเก็บค่าเช่าลูกก่อน แล้วอย่าช้านะ ดอกขึ้นเรื่อยๆนะถ้ายิ่งช้าฉันนับวันไปเถอะเร็วๆเข้า
จ้าจ้าสวัสดีจ้าคุณนาย
ฉันเก่งจะรอจริงๆเลยอ่ะชักช้าแล้วเก็บใครไม่เคยได้มาบ้านแรกใกล้บ้านผมก็จะได้เลยอ่ะลมเสีย
เอิงเออเอิงเออเอิงเออเอิงเอย ว่าถ้อยคำรำไข เอ๊ะทำไมขยะเยอะ ทั้งถุงเปียกถุงแห้ง ถุงเปียกถุงแห้งนั่นป่องแป้งนี่ป่องเปลือก เหม็นเน่าเหม็นนอน
เหม็นจริงๆว่ะแก
เหม็นเน่าเหม็นนอนแมงวันวนแหวกเวอะ
มันก็ปากแกนั่นแหละ
ว่าคนหรือหมามันเอามาทิ้งคนหรือหมามันเอามาทิ้งมันน่ายิงจะจริงเนอะ
ยิงมันเลยไอ้พวก
คนมักง่ายไม่เคยเจอไอ้คนมักง่ายไม่เคยเจอทิ้งเลอะเทอะเลยเอ่ย
โอ้เอ้ยเลยเอ้ยไอ้คนมักง่ายไม่เคยเจอไอ้คนมักง่ายไม่เคยเจอทิ้งเลอะเทอะเลยเอ้ยโอ้เอ้ยเลยเอ้ยไม่เคยเจอไม่เคยเจอทิ้งเลอะเทอะเลยเอ้ย
เอิงเอิงเออชะเอิงเออชะเอิงเอย
เฮ เอาเฮ
ถ้อยคำล่ำไขแกว่าใครขยะเยอะ
แกนั่นแหละเอามาทิ้งอ่ะ เนี่ย
พูดโพล่งเสียงเพลียกไอ้นี่เปียกไอ้นั่นก็เปลอะ
เอาเฮ
ขยะมันอยู่บนถนนมันไปอยู่บนหัวแกเหรอ
เฮ้
จะใส่ถุงไว้รอทิ้ง วางพิงแล้วไม่เพละเพลอะ
เนี่ยนะเนี่ยนะ
มาหาเรื่องพูดเลอะมาหาเรื่องพูดเลอะปากเน่าเกลอะกังเอ่ย
โอ้เอ้ยกังเอ้ยมาหาเรื่อง
พูดเลอะ
มาหาเรื่องพูดเลอะปากเน่าเกลอะกังเอ้ยโอ้เอ้ยกังเอ้ยพูดเลอะพูดเลอะปากเน่าเกลอะกังเอ้ย
ฉันเห็นอยู่นะ ว่าเนี่ยเด็กจากทางโน้นอ่ะเอามาทิ้งไว้ตรงนี้เนี่ย
ลืออย่ามาใส่ร้ายเด็กอ้วนนะฝั่งอ้วนไม่มีหรอกอย่างนั้นอ่ะ
ฉันเห็น
จะเห็นได้ยังไง
เห็นกับตาเลยใช่ไหม
ใช่
จะเห็นว่ายังไงถ้าลือไม่ได้เป็นคนเอามาทิ้งลือจะเห็นว่ายังไงเหล็กลือก็ต้องเอามาทิ้งเหมือนกันแหละ
หยุดไปเลยแกนะหยุดพูดไปเลย
เอาคืนไป เอาคืนไปเลย
เออเอาคืนไป
แกแล้วแก
ของใครมาทิ้งเอง
อีแกกะโหลกกะลาอีแกแล้วแกเลยอีแกไม่สร้างสรรค์โลกอีเงอะ
แก่เลย
เอ้าดูตรงไหนว่าแก่
ขาวๆบนหัวนั่นอะไรอ่ะ
ไฮไลท์
ละเอียดยิบ
เอาช่างดี
เออเงอเออเงอ เออเงอ
โอ้ยยืนจะไม่ไหวอยู่แล้ว
เออเงย เอาเฮ ว่าถ้อยคำรำไทยมาว่ากันในกลอนลุย
เอาลุยก็ลุย
เอาเฮ ว่าน่าเกลียดน่ากลัวน่าเกลียดน่ากลัว
แกเหรอ
ทิ้งไปทั่วหน้าทง เอาเฮ ว่าใส่ถุงเอามาทิ้งขยะมันวิ่งมาได้วุ้ย
มันจะรู้ได้ยังไงล่ะแกน่ะ
ว่าคนอะไรนิสัยชุย
แกแหละ
คนอะไรนิสัยชุยกุยกุยน่าเกลียดเอ่ยโอ้ยเกลียดเอ่ยคนอะไรนิสัยชุยคนอะไรนิสัยชุยกุยกุยน่าเกลียดเอ่ยโอ้ยเกลียดเอ่ยนิสัยชุยนิสัยชุยกุยกุยน่าเกลียดเอ่ย
แกแหละ เออเออเออชา เอา ไอ้พวกนี้ก็ชอบให้ตีกับชาวบ้านเนาะ เออเออเออชาเออชาเออ
เอาว่ามา
อาถ้อยคำร่ำไขอีแก่คนไหนบอกว่าจะรวย ฮะ ยืนจะยืนไม่ไหวเลยนะน่ะ ขยะเน่า ขยะขึ้นหนอนเหม็นเน่าขยะขึ้นหนอนนะเหม็นเน่าสงสัยหมาเอา มาคุย
มาบ้านแกเลยเอามา
หมาบ้านแกแหละ สงสัยหมาเอา มาคุย
เอาเฮ
อีหมาระยำมาคุยขยะอีหมาระยำมาคุยขยะจนเกะกะกระจายกระจุย นึกไม่ออกด่าไม่ออก อีหมาเจ้ากรรมมาคุยขยะจนเกะกะกระจายกระจุย อย่ามากล่าวหาว่ากันชุยชุยแกอย่ามากล่าวหาว่ากันชุยชุยเดี๋ยวแม่พัดลุยให้เละเลย มากล่าวหาพูดจาชุยชุยอย่ามากล่าวหาพูดจาชุยชุยเดี๋ยวแม่พัดลุยให้เละเลย
เอ้ยเละเอ้ย
ช่วยช่วยแม่พัดลุยให้เละเลยไอ้ลงตบคนแก่ให้ป้าหน่อยสิวะ
เอาไม่ได้หรอก เอาไปทิ้งเลยฉันเห็นอยู่คาตาเลยเอาบ้านแกเอามา
เอาไปทิ้งใช่ไหม เอา เอาไปทิ้ง
โอ้ยทำอย่างนี้ได้เหรอ
ก็ได้ก็ไม่ได้บอกว่าทิ้งไหน
ทำไมไม่ไป
เน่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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เก็บ
เอะอะโวยวายกันจ๊ะ
ก็เนี่ยคุณนาย อีบ้านเนี้ยมันเอาขยะมาทิ้งดูสิเนี่ยเหม็นเน่า
ไม่จริงจ้ะคุณนาย
เน่ถ้าจะเสียงดังเอะอะโวยวายไปที่อื่นแต่ไม่ที่ของฉัน
เอ้าก็เช่าที่นี่อยู่จะไปให้ที่อื่นได้ยังไงอะคะ
เอาเสียงดังทำไมล่ะที่นี่เขาอยู่กันอย่างสงบ
คนเขาทะเลาะกันเข้าใจไหมว่าคน
โวยวายนี่ดูทรงไม่ค่อยสะดวกเลยอย่างนี้เนี่ย นี่คนแก่เหรอตายแล้วแต่ละคนน่ากลัวจริงเลยมาเสียงดัง
คุณนายช่วยเอาไปทิ้งหน่อยได้ไหมจ๊ะ
ทำไมอ่ะ ใครอยู่เหรอที่เนี่ย
พวกฉันเนี่ยแหละ
แกอยู่เหรอแกอยู่ไหม
เออ
เออก็ช่างพวกแกสิแกทำกันเองกันทิ้งเองก็เก็บกันเองสิ
เฮ้ย
คุณนายดูได้จะไม่ดูดำดูดีสักหน่อยเนาะ
นี่วันนี้ฉันก็ตั้งใจมาหาพวกยายๆไงจ๊ะวันนี้ฉันรู้แล้วว่าเรามีนัดกัน
ดูขยะ
มาเก็บเงินค่าเช่าไง
เดี๋ยว
เดี๋ยวไปไหนกันล่ะ ฮะเนี่ยอุตส่าห์สนใจเนี่ยมาดูดำดูดีไง เงินค่าเช่าจ้ะค่าเช่า
อุ้ยจ่ายไม่ได้หรอกวันที่16วันนี้หวยออก
ฮะ
วันนี้หวยออกผัดก่อนนะลูก
จะผัดก่อน
แทงหวย
จะรับจะนอนบ้างไหมวันนี้
โอ้ยแทงหวยก่อน
จะยังไง
แทงหวยก่อน
ขยันซื้อนะหวยเรื่องของแก
เอา
เนาะแต่แกก็มีหน้าที่จ่ายฉันอย่างเดียว
หุย
จะยังไง ไม่ครบไม่ครบอ่ะเร็วค่อยฝั่งนู้นน่ะ
บ่อยนะเรื่องนี้
เอ้าไม่ได้ลงเงินทองอ่ะหมดนี่แหละช้า
เอา เนี่ยจริงๆให้ติดไว้ก่อนเดี๋ยวถ้าถูก30 ล้านแบ่งให้ครึ่งเลยนะ
ไม่เอาได้ไหมเอาตรงนี้ก่อนเนี่ยเอาที่มันแน่ๆก่อนเนี่ย
หุยงกว่ะ
ฝันไปวันๆคนเราชาวบ้านพวกนี้ไม่ได้เรื่องได้ราวยังไง
จะจ่ายครึ่งเดียวก่อนได้ไหมจ๊ะ
นี่แหละหมดนี่แหละครึ่งเดียวเลยที่แล้วให้ไม่ครบเฉยเก็บ
โง่แล้วออกมานับให้มันเห็น
เก็บเรียบร้อย นี่ไม่อย่าลืมนะจ๊ะเก็บโทรศัพท์ให้เรียบร้อยนะอยู่แล้วแขกไปใครมาเห็นมันไม่เรียบร้อยหมดแล้วก็ยังไงก็ถ้าได้เรียบบอกกันด้วยนะไปแล้วนะ ขอบใจมากจ้ะ
สมชื่อจริงอีคุณนายดูได้ดูสิเนี่ยมันทิ้งไว้ไม่เก็บใช่ไหม
อีดูได้ตายด้าน
ทิ้งไว้อย่างเงี้ยแหละ
ช่างมัน
ไม่เก็บก็ไม่เก็บ
คุณนายค่ะ
อะไรกัน
นี้ซื้ออะไรนะคะ
นี่เดี๋ยวพาฉันไปไหนเนี่ย
คุณนายคุณนาย
อะไร
เด็กโดนชุดค่ะ
เด็กที่ไหนโดนฉุด
ไม่รู้ค่ะดูนายไปช่วยไหมคะ
ช่างมันเถอะเด็กมันวิ่งเล่นกัน
เล่นกันเหรอคะเล่นกันแรงนะคะเนี่ย
โอ้เด็กเดี๋ยวนี้เขาเล่นอย่างนี้แหละนี่ช่างมันไปละป่านนี้ยังไม่เข้าบ้านเข้าเมืองเลยพ่อแม่มันก็โทรตามไปสินี่ออกมา ผู้ชายเด็กเดี๋ยวนี้ปล่อยมาเถอะไม่สนใจเร็วๆเขาจะกลับบ้าน
แย่
ปวดเนื้อปวดตัวอยากอาบน้ำเร็วๆครับ ยายเชื่อเร็วๆชักช้าแล้วเนี่ย โอ้ยกว่าจะถึงบ้านคุณขาว่า
ไฟไหม้คุณนายไฟไหม้
ไฟไหม้ไหนอีกอะ
ไฟไหม้หน้าตลาดครับคุณนาย
ไฟไหม้หน้าตลาด เออช่างมันเถอะไม่เป็นไร
คุณนายแต่มันจะลามถึงห้องแถวแล้วนะคุณนาย
ลามถึงห้องแถวแล้วไงอ่ะ
ก็มันจะไหม้แล้วไงคุณนาย
ก็เรื่องของมันสิพวกมันอยู่กันได้ใช่ไหมมันก็ดับได้เหมือนกันจะกลัวอะไรล่ะเราแค่เป็นเจ้าของที่ก็แค่มีที่เข้ามาซุกหัวนอนเท่านั้นแหละจะไปคิดเยอะนี่ถ้าเอาไฟมันจะไหม้ไปจริงแล้วมันไม่ดับมันจะนอนไหนล่ะช่างมันเถอะกลับบ้าน เดี๋ยวนี่ตำรวจมาหรือยังอะ
ใกล้จะมาแล้วคุณนาย
จะมาแล้วเหรอยังไงล่ะเดี๋ยวสู้ไปเดี๋ยวถึงเรื่องถึงเราขึ้นมาทำไงล่ะนี่เชื่อแกไปตลาดไปจัดการให้เรียบร้อยนะถ้าคุณตำรวจมาอาบน้ำมาตายกินบอกคุณตำรวจไม่ต้องรีบร้อนเดี๋ยวชาวบ้านเขาก็ช่วยกันพอชาวบ้านช่วยทีวีก็มาตาทีวีมาฉันรออยู่บ้านนะแต่งเนื้อแต่งตัวรอก่อนเผื่อเขามาสัมภาษณ์ไงได้บอกเขาไม่เป็นไรค่ะชุมชนจะช่วยกัน เนาะเอางี้นะงั้นเดี๋ยวฉันไปอาบน้ำท่าก่อนนะอุ้ยลืมเนี้ยวเนื้อเนี้ยวตัวจะไปอาบน้ำนอนแล้วโอ้
เอาเร็วยายเร็ววิ่งยาย
เพิ่งไอ้เพิ่งเพิ่งลงเพิ่งเดี๋ยว เพิ่งเพิ่ง เพิ่งช่วยด้วยจ้าช่วยด้วย
นั่นเสียงคุณนายนี่
ช่วยด้วยจ้า
คุณนาย
ช่วยด้วยค่ะ
โอ้ตำรวจ
ไม่ อยู่นี่ ไม่มีแค่นี้มีแค่นี้จ้ะ
ทำไมสายไม่ว่างเรา
หมดแล้วค่ะมีแค่นี้จ้ะ หมดแล้วจ้ะ จ้ะ
ตามี
ไม่มีแล้วจ้ะ
ตายไง
ตามีคุณนายอยู่ไหน
อะไรกัน
ช่วยด้วยค่ะ
อยู่ที่ตลาดเนี่ยตลาดกำลังไฟไหม้กันอยู่เนี่ยโอ้ยคุณยายอยู่
ตามี อะไรนะไฟไหม้ในตลาดไปช่วยอยู่เหรอ
เออ
ตามีแกรีบกลับมา
ทำไมล่ะ
คุณนายโดนทำร้าย
อ้าวทางนี้กำลังช่วยอยู่เนี่ย
ตามี เร็วเร็ว
เดี๋ยวไปช่วย
เร็วเร็วเดี๋ยวนี้
จ้า
เร็วรีบกลับ
เดี๋ยวจะไปช่วย
ช่วยด้วยจ้า
คุณนาย
มีใครช่วยเราเลยเหรอ
คุณนายยายอยู่นี่ไม่ทิ้งกันนะคุณนาย
เออ
ยายอยู่นี่
คิดแต่จะเอาย่อมจะอดคิดแต่จะซดย่อมแสบไส้ ถ้าโลภโมโทสะ หาย นะไม่หนีไปไหน ถ้ามีน้ำใจเช่นยายมาแกบอดดวงตาแต่สว่างหัวใจ ตามีแสงทุกข์ท่วมทน ตามีแสงทุกข์ท่วมทนแกยังสู้ทนไม่ดูได้ แกดับทุกนอกทุกในแกดับทุกนอกทุกในด้วยน้ำใจยิ่งใหญ่เอ่ย แกดับทุกนอกทุกใน แกดับทุกนอกทุกในด้วยน้ำใจยิ่งใหญ่เอ่ย ใหญ่เอ่ยทุกใน ทุกในด้วยน้ำใจยิ่งใหญ่เอ่ย
เอิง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  เอิงเอย โลกเรานี้หรือคือบทละครทุกตับทุกตอนสอนตัว ชีวิตหนอช่างน่าอนาถเหตุประมาทใจมืดมัว ยาเสพติดพิษสะสมเริ่มจากสังคมและครอบครัว
ไม่เสียสละขยะหมักหมมยิ่งขยะอารมณ์นี่น่ากลัว ทุ่มทะเลาะและทำร้ายทุ่มทะเลาะและทำร้ายเหมือนจุดไฟสุมในหัว บ้านพบปัญหาตั้งท่าจะเพ่นบ้านพบปัญหาตั้งท่าจะเพ่นทุกเช้าเย็นเห็นแก่ตัว
ปัญหาขยายเพราะไม่พยายามปัญหาขยายเพราะไม่พยายามเหมือนไฟลามลุกไหม้ละไปทั่ว
ปัญหาเล็กๆที่เห็นว่าไกลปัญหาเล็กๆที่เห็นว่าไกลกลับเป็นปัญหาใหญ่ใกล้ตัว ปัญหาโลกก็ปัญหาเราปัญหาโลกก็ปัญหาเรารูรั่วรุมเร้าโลมรันพันพัว ใช้ความดีเราเป็นเสาหลักใช้ความดีเราเป็นเสาหลักแล้วใช้ความรักล้อมเป็นรั้ว
ใช้ความกล้าเป็นกำแพงใช้ความกล้าเป็นกำแพงแล้วใช้ความแกร่งอุดรูรั่ว สังคมลมเย็นต้องไม่เห็นแก่ตัวและสังคมลมเย็นต้องไม่เห็นแก่ตัวแต่แอคสร้างครอบครัวสังคมสุขเอ่ย
สังคมร่มเย็นต้องไม่เห็นแก่ สังคมร่มเย็นต้องไม่เห็นแก่ตัวแต่สร้างครอบครัวสังคมสุขเอ่ยโอ้เอ่ยสุขเอ่ยไม่เห็นแก่ตัวไม่เห็นแก่ตัวแต่สร้างครอบครัวสังคมสุขเอ่ย
เออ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  ถ้อยคำร่ำไข ขอลาไป ด้วยกลอนลา ลากรรมการที่งานหนักทุกท่านเหนื่อยนักหนูจำลา ลาพี่น้องที่รักเสียดายนักหักใจลา ลาผู้ชมหญิงชายผู้ชมหญิงชายขอบคุณเหลือหลายสละเวลา ถ้าผิดไปบ้างพลังวาจา ถ้าผิดไปบ้างพลังวาจา ขอสมาอภัยเอ่ย ถ้าผิดไปบ้างพลังวาจาถ้าผิดไปบ้างพลังวาจา ขอสมาอภัยเอ่ยโอ้ เอ่ยอภัยเอ่ยพลังวาจาโอวาจา ขอสมาอภัยเอ่ย แล้วพวกเราในนามตัวแทนเยาวชนเพาะกล้าพันธุ์เก่งเพลงพื้นบ้านรุ่นที่1ถึง5และก็สมาคมเพลงพื้นบ้านภาคกลางประเทศไทยและชมรมรักเพลงพื้นบ้านขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณน้องๆได้ยินไหมเอ่ยได้ยินเนาะ
ครับ ตัวนี้ดังกว่านิดหนึ่ง
ค่ะขอบคุณน้องๆนะคะขอบคุณการแสดงเพลงเต้นกำเรื่องคุณนายดูดายจากกลุ่มเพาะกล้าพันธุ์เก่งเพลงพื้นบ้านมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยค่ะโอ้โหเป็นยังไงคะ
น่ารักมากครับ
พี่เอกดูแล้วเก่งมากเลยน้องๆ
เป็นสิ่งที่ตอนเด็กๆนี่ทำไม่เป็นครับ
พูดกันยังไม่ค่อยรู้เรื่องเลยอย่าให้ไปร้องกับเขาเลยนะคะ
ใช่ครับใช่ขอบคุณมากๆที่ทำให้พวกเรามีความสุขนะครับตอนเช้า
ค่ะ แล้วก็สะท้อนได้ดีเลยคุณนายดูดายจริงๆถ้าเรื่องไม่ถึงกับตัวเองเนี่ยก็ไม่รู้หรอก
ครับ ใช่ครับ
เนาะแล้วก็เห็นปัญหาสังคมเยอะแยะมากมายคุณนายก็ไม่สนใจนะคะ
ก็ถือว่ามีความหวังด้วยนะวันนี้เห็นเด็กๆแล้วทำให้พวกเรารู้สึกว่า
ซึ่ง ค่ะ
ชีวิตนี้ก็ยังมีความหวังอยู่ว่าคนที่
นะ ค่ะ
คิด ในแง่ดีก็ยังมีอยู่
ค่ะ ได้นะคะก็น้องสะท้อนออกมาได้ดีจริงๆนะคะต้องขอบคุณก่อนเราอยากรู้ว่าเอ๊ะใครเป็นคนฝึกซ้อมน้องน้องเป็นกลุ่มไหนยังไงนะคะต้องขอบคุณท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์บัวผันสุพรรณยศค่ะหัวหน้ากองส่งเสริมศิลปะและวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยค่ะ
ครับ ขอบคุณอาจารย์มากครับ
อาจารย์เอื้อฟ้าด้านขวามือนะคะอาจารย์เป็นผู้ประพันธ์ บทเพลงแล้วก็เป็นผู้ซ้อมพร้อมกับนำนักแสดงจากเยาวชนเพาะกล้าพันเก่งเพลงพื้นบ้านสมาคมเพลงพื้นบ้านภาคกลางประเทศไทยแล้วก็นักศึกษาทุนดนตรีไทยแล้วก็นาฏศิลป์มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยค่ะโอ้ชื่นชมชื่นชมแล้วก็เขาบอกว่าน้องๆเยาวชนเพาะกล้าพันเก่งเนี่ยมีถึงรุ่น5แล้วนะ
ครับ
มี100กว่าคนมา140ชีวิตเขาบอกอย่างนั้นนะคะ
ก็ถือว่าเป็นกองกำลังชุดใหญ่
ใช่
สำหรับแนววัฒนธรรมนะครับ
ใช่
และก็เป็นแนววัฒนธรรมที่สามารถสะท้อนเรื่องราวทางสังคมได้ด้วย
ใช่แล้วน้องๆเขาก็จะไปเผยแพร่สืบสานวัฒนธรรมแบบนี้ในทั้งโรงเรียนทั่วภูมิภาคเลย
ครับ
น้องๆเมื่อกี้มีกี่คนคะพอได้นับไหม15เฉียดไปนิดนึง16มีคนตีกลองด้วยใช่ไหม16ใช่ไหมคะอาจารย์คะ16คนค่ะแล้วเป็นตัวแทนของเยาวชนกลุ่มนี้ด้วยนะคะแล้วก็แหมจริงๆอยากอ่านรายชื่อนะ16คนมันเยอะมากค่ะแต่ก็จะมีลูกหลาน ของ
ครับ ลูกหลานบุคคลสำคัญ
ใครเอ่ย ใช่
นะครับคุณแม่
ลูกสาวของคุณแม่ขวัญจิตนะคะนำมาก็จะมาช่วยด้วยในนี้เมื่อกี้ที่เราร้องก็น่ารักมากเลยมาช่วยงานเราค่ะโอเค
ขวัญจิต ครับ ก็สำหรับวันนี้ก็เป็นวันที่2นะครับซึ่ง เวทีเสริมพลังภาคประชาสังคมเพื่อสังคมสุขภาวะของพวกเรา